มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปกแลนใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น GJS นะครับ หรือบริษัท จี เจ Steel Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยบริษัท GJS เป็นบริษัทผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสายการผลิตดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วน สอง เหล็กแผ่นรีดร้อนปรับสภาพผิวชนิดม้วน สาม เหล็กแผ่นรีดร้อนล้างผิวและเคลือบน้ำมัน เรียกว่าเป็นบริษัทผลิตเหล็กรีดร้อนครบวงจรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องระวังนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นวัฏจักรนะครับ ตัวรายได้นี่ก็ขาลงเลยนะครับ รายได้ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรลดลง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ตัวสินทรัพย์ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว อื้อหือ เรียกว่าไม่สวยนะครับสำหรับงบของ GJS นะครับทำให้ พี อี ยังไม่มีนะครับ ปันผลก็ยังไม่มีนะครับ พี บี บี Book Value ถ้าเทียบแล้วก็ยังต่ำ Book นะครับ มูลค่านี้ก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของครับ เพราะว่า พี บี บี น้อยกว่า หนึ่ง นั่นเองนะครับ D ratio นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่าเองนะครับ ผมคือถ้าหนี้สินลงทุนน้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะครับ งบสะสมก็น่าจะดีนะครับ เพิ่งมามีปัญหาเป็นวัฏจักรขาลงในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ GJS นะครับ เพื่อนๆอะไรสนใจก็ต้องไปทำการบ้านกันต่อนะครับ เพราะว่างบเปิดมาไม่สวยนะครับ พี อี ยังไม่มีปันผลไม่มี แต่ว่าตัวหนี้สินลงทุนค่อนข้างน้อยนะ สภาวะเศรษฐกิจผันผวนชนิดน่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับผม แล้วก็ถ้ามองจาก พี บี บี Book Value ก็ยังต่ำ Book ถูกกว่ามูลค่าอยู่ครับ ก็รองบฟื้นนะครับ ผลประกอบการดี หุ้นก็อาจจะขึ้น turnaround ได้นะครับ ผมต้องไปติดตามงบการเงินทำการบ้านกันต่อเลยนะครับ เชิง วี ไอ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเป็นเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยตัวกราฟ Time Frame Month เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เลยนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ผมไปดูตัว Time Frame Week ครับ โอ้ Time Frame Week มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปเลยครับ มี histogram แท่งแรกปรากฏเลยนะครับใน Time Frame Week นะครับ ถ้าปิด week นะครับ week นี้วันนี้นะครับวันศุกร์แล้วนะครับผมสี่โมงครึ่งนะครับผมสี่โมงเย็น สิบหกจุดสามศูนย์ ถ้าปิดแท่งด้วยแท่งแดงก็เตรียมขายได้เลยครับ จ้องจ้องไว้เลยนะครับ สายเทรด Time Frame Week นะครับผม ไปดูตัว Time Frame Day นะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจนไปใต้น้ำคนยาวๆเลยนะครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับใน Time Frame Day นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายไม่แต่ histogram แดงแท่งแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ